ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ผม MickMax007 นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นตัวอะไร หรือมารีวิว skin ตัวอะไรนะครับ ตำแหน่งไหนตัวละครนี้มีหน้าที่ทำอะไรนะครับ ก็มารับชมในคลิปได้เลยนะครับ แต่ก่อนไปรับชมในคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่น Lumburr แทงให้นะฮะ ตำแหน่งแทงนะ โหแทงให้กับเทลนะ แต่เทลไม่เดินรอ เดินไม่รอเลยนะ <laughs> หาคืน โอเค โซนให้เพื่อนดีกว่า โซน เฮ้ย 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 เหมือน ติ๊กให้เพื่อนก่อนนะ เปิดก่อน เอ๊ะ เหมือนนายาจะไปอ่ะ จริงๆอ่ะนายาไปจริงๆอ่ะ โอเค เฮ้ย ได้ปะวะ ได้เปล่า ต้องได้แล้วล่ะ ต้องได้แล้วล่ะ เออ สวยเพื่อน เดินมาให้คิวอย่างเงี้ยสวยดีครับ เดี๋ยวก่อน แทงมันยังไม่โผล่เลยหมึก มาแล้ว มาแล้วเพื่อนมาแล้ว กลัวมันจะไปเวทเลนเราดิ แกไปยืนตีฟรีละกัน โอเค เมทเรามาแล้ว เฮ้ย ถอยถอยถอยเพื่อนใจเย็น ร้อยเมตรก่อน ร้อยเมตรซ้อน ร้อยเมตรซ้อน โอ้ย จะเข้าซ้อนซะหน่อย โอเค ไม่เป็นไร โอเค มาแล้ว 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 เราไม่ต้องตีครีมนะ ให้เพื่อนแครี่เราเกิดไปเลย เฮ้ย ซิล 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 เดี๋ยวซิลจะมา ลาริยามา โอเค สับก่อนด้วย ไม่มีตีเล่นนะจ๊ะ อุ้ย ไม่เป็นไร ยังมีฮิว มีฮิวอยู่ ต่อ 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 ข้างหลัง ข้างหลัง ยืนข้างหลังเพื่อน วิ่งต่อเน็ตป่ะ อุ้ย สวยจัด สวยครับ คิวเพื่อน เดี๋ยวกูรัดคิวทำไมวะ โอเค โอเค สวย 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 ขับก่อนดีกว่า ต่อไปออกอันนี้ ออกเกาะอันนี้ก่อน ของการไปเติมเลือดแป๊บ เดี๋ยวไปเพื่อน เฮ้ย ทำไมไม่เติมให้เต็ม แรด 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 ใจเย็น แรด เฮ้ย กดผิด จะกดคุ้มครองแรดซะหน่อย กดโจมตีซะเฉย มาซิวมาอุ้ยซิวมาแล้วซิวมาแล้ว ซิวมาแล้วถอยก่อนถอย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  ยังไม่มีเวลาเล่นแล้วไอเทลเอ้ย จะโซนให้ไอ้นี่เหรอ โอเคเฮ้ยแรดโดนว่ะ โอ้ยแรดรอดไหมสวยแรดสวย ตามอยู่ ตามอยู่สับเลยเออสวยเพื่อน โอ้ยแรดโอ้ยแรดมันทำดีอยู่โอ้ยแรดมันทำดีอยู่ ถึงไม่ได้ช่วยในไฟนี้แต่มันก็ซื้อ skill ให้เพื่อนซื้อนี่อยู่ ซื้อเลือดอยู่ อันนี้ไปแล้วก็เคลียร์ creep ได้ เคลียร์ในป้อมกว่าปลอดภัยกว่าเยอะ เฮ้ย creep ไปไหน เฮ้ยเรามีบิวอยู่นี่หว่าไม่ต้องกลัว อุ้ยไม่ทัน เอาไหมเอาไหม มันรู้ไหมเนี่ยมันก็รู้เหมือนกันนะเนี่ย โอเคสนิทนี่อยู่ โซนให้เทลอ่ะ แจ๋วแจ๋ว มาแล้วมาแล้วเอาแล้วไม่แรด สวย เฮ้ยไม่ได้อยากล้านนะ อยากช่วยเหลือเฉย มันล้าซะแล้วมาไอ้ซิลมาซิลมาซิลมา โอเคเปิดได้ไม่มีปัญหา ยกไปดิโซนให้อยู่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงยิงฟรีไปเลยเพื่อน ธนิตล้วงได้ก็ล้วงล้วงได้ก็ล้วงเอาไม่ล้วงโอเคโอเคเฮ้ยไอ้นั่นมาเอมิลี่ กันใครที่ให้ก่อน กันอยู่ ทำได้แค่นี้เนี่ย เอ้ยเอ้ย ติดเขือ ไม่เป็นไร
โอ้ย โดนสลิมฟรีเลย ติดคือ จะออกอันนี้นะ โอเค ไม่ออกมองเห็น เทลโดน เทลโดน เทลกำลังโดน เฮ้ยซิลมันจะเอาเทลให้ได้เลยว่ะ ไม่เป็นไร เอา carry เราแล้ว โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เริ่มกันใหม่
เริ่มกันใหม่ มาเร็ว carry เร็ว เฮ้ยเราไม่ได้ออกจะออกมองเห็นซะหน่อยจะออกอันนี้ โอเค เฮ้ย เดี๋ยวมีประเด็นเดี๋ยวมีประเด็นเดี๋ยวมีประเด็นอีก เอ้ยและโซนอยู่และโซนอยู่เฮ้ยซิลอยู่นู่น ถอยก่อนไหมถอยไหมถอยก่อนไหมเอ้ยมันเสียตีแล้วสวยสวยสวยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เป็นไร ไม่ได้ช่วยอะไรเลยแล้ว โอเค แต่ซิลมันอยู่เฮ้ยซิลมันตายซิลมันตายมาเวทได้เวทได้ ไม่เอาถอยถอยก็ถอยวะแต่ซิลมันโอ้โห เสียดายวะเสียดายบูเมื่อกี้นี้ ไม่ได้ไม่ได้ ซิลมันตายด้วยเนี่ยเมื่อกี้นะเวทบูสบายเลย โอเค ไม่ตีคีก่อนเหรอ <laughs> จะตีป้อมสดเลยอะ ขอเลือดในป้อมมันละกัน โอเคมารวมกลางมารวมกลางมารวมกลางกำลังไปกำลังไปกำลังไปฉันกำลังไป ไอ้ซิลนี่มันโดดมาดื้อๆเลยเว้ย โดนอยู่แล้วเทลเดี๋ยวก็โดนหอกเองจะโดนหอกเอาข้ากลัวเองโดนหอกถ้าโดนหอกข้าไม่เป็นไร มันเห็นว่ะไม่ต้องแอบหรอกดันป้อมไป ดันไปแบบฟรีๆ โอ้ย carry ไม่อยู่อะดิ carry ไม่อยู่อะดิโอ้สานิดสานิดเข้าไปแล้ว สานิดหิวอยู่หิวอยู่ แทงป้อมอยู่ข้าแทงป้อมแบบสุดชีวิตแล้ว
เอาเลย ต่อเลย สวย แคลรี่ดันโย โอเค สวย ซิลมันเอาแน่ เว้ย ซิลมึงสับอะไรอะวะ <laughs> หาเกิน ตลก ซิลแม่งสับลมแบบเห็นๆ เมื่อกี้แทงป้อมตอนไหนวะไม่เป็นไร เอาใหม่เอาใหม่
อันนี้เคลียร์เลย เราไปโซนให้เพื่อนดีกว่า มันอยู่เยอะมันอยู่เยอะ เอาของไหมเอาของไหมเฮ้ยแต่ ถ้าเองตีเดี๋ยวข้าไปกันล่างแล้วกัน เหมือนสลิมมันจะเนียนว่ะ อย่าโดนล้านะ ขอแค่นี้ ไอ้สลิมไม่อยู่ เดี๋ยวเองโดนหอกอีกจะขยับไม่ได้นะ มันช้า ข้าขี่คลิปช้าโทษที โอเคตายแล้ว ออกให้มันออกทำเรื่องของมันดีกว่า มาแล้วมาแล้ว โหปล่อยกลางเลยเหรอ น่าจะปล่อยบนนะก่อนอะ เหมือนมันน่าจะรู้แหละ อ้าว โดดยังงี้ โดดยังงี้ <laughs> โดดติดขอบ ไม่เรียกว่าโดดติดขืออะไรเงี้ย เรียกว่าโดดติดขอบอุ้ยมันแต่เพื่อนโดดไปแล้ว ไม่ได้โดดติดขอบ มันโดดไปแล้ว ไม่เป็นไร โอเค โอเค เฮลตีป้อมสดโย เฮล โซนก่อน โซน สวย เรายืนโซนไม่ต้องกลัว เฮ้ย เดี๋ยวซานิสเองเข้าเรื่องนั้นเลยไง ซานิสออกอยู่ ยก ไอ้กระต่ายแล้ว ไอ้กระต่าย โอ้อ้าวจบซะแล้ว ง่ายจังวะ โอเคครับ ก็จบกันไปกับคลิปผม คลิปกับ Lumburr แทงครับ Lumburr แทงนะฮะ โอเคฮะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย